ตัวฮอตฮิตขายดีของเราเป็น best seller เลยก็ว่าได้ น้ำสลัดครีม เอส ศูนย์ ห้า ตราเพียวฟู้ดหวานมันกลมกล่อม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่จะสามารถพกพาไปทานที่ไหนก็ได้ อร่อยง่าย และไม่ยุ่งยากอีกต่างหาก แต่ก่อนอื่นเราต้องมานำเสนอน้ำสลัดกันก่อนเลย ที่เห็นวางเรียงกันอยู่นี้ไม่ใช่อะไร แต่เป็นน้ำสลัดรสชาติต่างๆ ที่จะมาทานคู่กับเมนูของเรา มีรสชาติโปรดของใครอยู่บ้างนะ
Wow.
ตัวแรกจะเป็นตัวนี้เลย ตัวฮอตฮิตขายดีของเราเป็น best seller เลยก็ว่าได้ น้ำสลัดครีม เอส ศูนย์ ห้า ตราเพียวฟู้ดหวานมันกลมกล่อม ตัวถัดไปน้ำสลัดซีซ่า บอกเลยว่าถูกใจหลาย ๆคนแน่นอน
Wow.
น้ำสลัดซีอิ๊วญี่ปุ่น รสชาตินี้ได้ลองแล้วจะติดใจ ไม่ต้องบินไปทานไกลถึงญี่ปุ่นเลย รสชาตินี้ก็ห้ามพลาดเช่นกัน น้ำสลัดครีมรสซีฟู้ดใครที่ชอบความแซ่บต้องลองเลยนะ ต่อไปก็เป็นน้ำสลัดครีมวาซาบิ ใครที่ชอบความเผ็ดซี้ดขึ้นจมูกของวาซาบิต้องตัวนี้เลย ถัดไปเป็นน้ำสลัดงาคั่วสไตล์ญี่ปุ่นสูตร spicy หอมงาและมีความเผ็ดเล็กน้อย ต่อไปก็จะเป็นน้ำสลัดครีมงาคั่วสไตล์ญี่ปุ่น สูตรผสมถั่ว ห้า ชนิด สูตรนี้เขาบอกเลยว่ามีส่วนผสมถั่วถึง ห้า ชนิดด้วยกัน สายรักสุขภาพต้องลองเลยนะ ตัวสุดท้ายน้ำสลัดสูตรผสมงาดำ หอมงาดำ รสชาติกลมกล่อมมาก แค่นี้ก็ซี้ดปากอยากกินแล้ว และเมนูที่เราจะทำกันก็คือ wrap roll นำแป้งไปเข้าเตาอบให้แป้งพอสุกเล็กน้อย จากนั้นมาวางบนกระดาษรอง วางผักและเนื้อสัตว์ตามใจชอบ หรือใครอยากใส่ธัญพืชอะไรก็ใส่ลงไปได้เลย เครื่องแน่นๆ จุกๆ จัดเต็มไปเลยจ้า อย่างวันนี้เราก็จะมีอะโวคาโด ไข่ต้ม อกไก่ และผักสลัด โดยเราจะนำทุกอย่างมาจัดเรียงบนแผ่นแป้ง แล้วราดด้วยน้ำสลัด จากนั้นค่อยๆ ม้วนแผ่นแป้ง ม้วนไปพร้อมๆ กับกระดาษห่อ ม้วนให้แน่น แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ใครชอบน้ำสลัดรสชาติไหน น้ำสลัดครีม เอส ศูนย์ ห้า ตราเพียวฟู้ด น้ำสลัดซีซ่า น้ำสลัดครีมงาคั่วสไตล์ญี่ปุ่น สูตรผสมถั่ว ห้า ชนิด น้ำสลัดครีมวาซาบิ ถัดไปเป็นน้ำสลัดงาคั่วสไตล์ญี่ปุ่นสูตร spicy น้ำสลัดครีมรสซีฟู้ด น้ำสลัดซีอิ๊วญี่ปุ่น ตัวสุดท้าย น้ำสลัดสูตรผสมงาดำ ใครชอบน้ำสลัดรสชาติไหน ก็จัดไปตามใจชอบได้เลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ ลองทำกันดูนะ เมนูง่ายทำทานได้ที่บ้านหรือจะทำขายก็ได้นะ แล้วน้ำสลัดไหนดีต่อใจ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะ